อ่านแต่ไม่เห็น
สวนปิด สวนปิดมาได้ไงเนี่ย
อ่านแต่ไม่เห็น <laughs> อ่านแต่ไม่เห็น
อันนี้คือปูนกินหมากเอามาทาเพื่อปิดแผลนะครับเป็นคนชอบ
มีประโยชน์ยังไง
เรียกว่าคนหลายใจนะชอบไม้หลากหลายไม่ได้โฟกัสที่ไม้ตัวเดียว
ใช่
เป็นคนชอบความหลากหลายของกระบองเพชรไอเต้ยก็คงเหมือนกัน
มาทางเดียวกันละ
เลี้ยงไม้หลากหลายเขาเรียกว่าสายมั่ว
ใช่ ก็
สวัสดีครับ วันนี้รายการ PPS พาเที่ยว วันนี้เราอยู่ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับลืมสวัสดี วันนี้เราอยู่ที่สวนกระบองเพชร Cactus Mania ครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กิม
ครับ
สวัสดีครับ มาไง
ขออนุญาตบุกรุกขออนุญาตบุกรุก
ไม่อ่านป้ายเหรอ ข้างหน้าตรงนั้นข้างหน้าปากทางก็มีป้ายบอกว่าสวนปิดไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เป็นไรตะกี้ลงไปแล้วก็กลับป้ายไปนิดนึงมองไม่เห็นป้ายแล้วเราก็เปิดประตูเข้ามาเลย
กลับ บ้านเปิดเองกลับบ้านเปิดเองเลย
เปิดเองเปิดเองปิดเอง โอเค
ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินดูไม้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ค่อยมาทำต่อจริงๆก็ทำจะเสร็จแล้วแหละมัน
ได้ได้ฮะได้ได้ เดี๋ยวขอเวลาพี่เข็มนิดนึง อะไรขาวๆให้พี่ขิมแนะนำ
อันนี้
ว่ามันคืออะไรมีประโยชน์ยังไง
คือปูนกินหมากเอามาทาเพื่อปิดแผลนะครับปิดแผลไม้เวลา
อ่ะปูนกินหมากมันสีแดงๆไม่ใช่เหรอ
มีสองอย่าง เคยกินไหมไม่เคย <laughs> พี่ก็ไม่เคยแต่รู้
ไม่เคย
มันจะมีสีขาวกับสีแดงจริงๆมันเป็นปูนตัวเดียวกันครับถ้าสีแดงคือเขาจะใส่ขมิ้น
อ๋อ ขมิ้น
ลงไปมันก็เลยกลายเป็นสีแดง
อ๋อ
เมื่อก่อนคุณยายกินมีคุณยายกินหมาก
ก็เลยไปเอาไปขโมยของยายมาแปะ
ก็เคยถามยายว่าจริงๆมันต่างกันยังไงเขาบอกว่ามันต่างกันที่รสชาติ ของคนกินหมากนะแต่เราไม่เคยกินเราไม่รู้หรอก
อืม แต่อันนี้เราแปะเพื่อที่จะให้เขา
เหมือนผงอลูเมื่อก่อนเขาใช้ผงอลูมิเนียมกัน
ใช่ใช่ใช่
ผงอลูมิเนียมหรือผงอลูมิเนียมเพื่อปิดแผลให้แผลมันแห้งเร็วเพื่อไม่ให้มันติดเชื้อนะครับ
อื
แต่ทีนี้ผงมันก็แพงนะ
ม ใช่
แพงไม่พอผมกังวลเรื่องมันฟุ้งเคยใช้ใช่ไหมเคยใช้ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็นผงเล็กๆนิดเดียวแล้วมันไอ้นี่ได้อ่ะ
มันเป็นผงเล็กๆแล้วบางทีมันฟุ้ง แล้วเราพอเราหายใจเข้าไปในปุ๊บมันไปตกค้างที่ปอด
อ๋อเออเออใช่ใช่
อันตราย เวลาใช้ดีนะแต่ต้องใช้แมสด้วยเวลาใช้งานแต่อันนี้มันเปียกๆมา
อืม ปลอดภัย
ปลอดภัยกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วย
อืม
ถุงหนึ่ง5 บาททาไม่ทั้งโรงเรือนเลยยังไม่หมดเลย
โอเคอันนี้เป็นทริคที่ควรจะทำนะครับ
ทริ คเล็กๆควรจะทำถ้าทำได้ควรทำแต่ว่าบางทีก็ไม่ทำเนี่ยบางแผลมันก็ไม่ได้ทำถ้าเป็นช่วงหน้าฝนต้องทำไฟบังคับแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูอย่างเงี้ยฤดูหนาวๆอย่างเงี้ยอากาศมันแห้งไว
ควรจะทำควรจะทำจริงๆอ่ะ อ่ะ อ๋อ มันแห้งไว อ๋อแผลมันจะแห้งสนิทไวมันจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
มันก็ safe อยู่ ก็อาจจะไม่ต้องทาทุกต้นเนี่ยบางอย่างบางต้นก็ทาบางต้นก็ไม่ได้ทาแต่ถ้าเป็นไปได้ควรจะทาทุกต้นนะครับ
อ่ะ อ๋อ อืม
เป็นคนชอบ เรียกว่าคนหลายใจนะชอบไม้หลากหลายไม่ได้โฟกัสที่ไม้ตัวเดียว
ใช่
เป็นคนชอบความหลากหลายของกระบองเพชรไอ้เต้ยก็คงเหมือนกัน
มาทางเดียวกันละ
เลี้ยงไม้หลากหลายเขาเรียกว่าสายมั่ว
ใช่ ก็
สายมั่วนี่จะทำเงินยากหน่อย
สายมั่ว
เลี้ยงไม้อะไรก็ไม่ได้ขายสักทีเพราะว่ามีอย่างละ5ต้น10 ต้น
ใช่ อันนู้นก็ชอบอันนั้นก็ชอบอันนั้นก็ชอบอันนี้ก็ชอบใช่
แต่ว่ามีอย่างละนิดละหน่อย สุดท้ายหวงหมดเลย
ใช่ไม่ขาย
ไม่ขาย
อ่า
สายนี้จน
ก็ <sighs>
<laughs> สายนี้จน
อันนี้ก็เป็นไม้กราฟ
อันนี้เป็นพวกยิมโน
อ่า
จริงๆถามว่าส่วนตัวชอบไหมก็ชอบระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ชอบมาก ไม่ได้ชอบมากแต่ทำเงินเพราะว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาตลาดในประเทศ
ยิมโนพุ่งกระฉูด
ใช่แต่ทำเงิน
ปีดปาดมาก
ก็เลยทำยิมโนเยอะพอสมควร ไม่พอสมควรแหละเยอะมากเลยเนาะ เยอะมากแหละ
ตอนที่เห็นก็
แต่ว่าอันนี้เหลือน้อยละ
อันนี้เหลือน้อย
อันนี้เหลือน้อยแล้วคือโละออกไปหมดละแม่พันธุ์
นี่ขนาดเหลือน้อยนะ
แต่ว่าทำเป็นไม้เมล็ดอะเยอะ
ที่เห็นเนี่ยจากตรงเนี้ย จนถึงตรงนู้นอะโต๊ะ38 เมตร
<laughs>
<laughs>
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไปไปดูกันต่อ
จริงๆมันเป็นไม้จีนนะตัวนี้เป็นไม้จีนเขาโละแม่พันธุ์ไซส์ใหญ่ทิ้ง ก็เลยไปเหมามา
อันนี้แม่พันธุ์เหรอเนี่ย
คือที่บ้านเขาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ออกดอกเขาเก็บฝักจน เขาจะเอาไม้สาวขึ้น
อื
แต่เราเอามาเลี้ยงเป็นไม้คอลเลกชัน
ม
พี่ไม่ได้ชอบความสวยแบบต้อง perfect พี่ชอบแบบมันเก๋าอ่ะอายุมันเยอะ มันดูเก๋า มันดูเป็นไม้ที่ แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนชอบไม้สาวไม้รุ่นๆที่มันไม่ได้เป็นฟอร์มแบบบิดเบี้ยวชอบเป็นตรงๆที่สวยแดงๆแต่พี่มองว่าไม้มีอายุแบบนี้มันมีเสน่ห์
ใช่ อืม อืม
ก็เลยเหมามาเลี้ยงเก็บไว้เอง
อืมก็เก็บ
เนี่ยก็แทนที่จะเอาเงินไปซื้อข้าวกินก็เอามาซื้ออย่างนี้เก็บก็ขายได้ไหมก็คงขายยากอะดูสภาพมันดิขายคงยาก
ไม่เป็นไรมันเราได้มูลค่าทางจิตใจแล้วกัน
แต่ไม่ควรทำตามเท่าไหร่ ไม่ควรทำตามเท่าไหร่
ทำเถอะทำเถอะมันร่วมกันจน อืมอืม
3-4 ปีที่ผ่านมาหน้าฝนไม่ได้รุนแรงไม่ได้ไม้ไม่ได้ตายเยอะเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วไม้ตายเยอะ
อืม
ตายเยอะทุกสวนเลยที่ถามกันดู
เพราะ เพราะ
สภาพอากาศ
มันแปรปรวนเกินไป
มันแปรปรวนใช่มันร้อน
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนร้อนฝน
ร้อน ร้อนแบบพีคๆแล้วก็ฝนตกชุกๆแล้วก็กลับมาร้อนพีคๆไม้มันปรับตัวไม่ทัน
เออใช่ใช่ใช่ ใช่
มันก็ตายครับเรียบร้อย
อืม เพราะฉะนั้นก็ ไอ้จริงโรงเรือนมันก็ช่วย save ได้อะเลี้ยงกระบองเพชรอะควรมีโรงเรือนอะ
ก็ต้องช่วย save ควรมีใครถ้าคิดว่าจะจริงจังกับการเลี้ยงกระบองเพชรแล้วต้องมีโรงเรือน
ใช่ ใช่มันช่วยได้เยอะเยอะมากๆครับถ้าเรามีกระบองเพชรอะเอ้ยถ้าเรามีกระบองเพชรถ้าเราทำกระบองเพชรแล้วมีโรงเรือน
ต้องมี ถ้ามีเรามี ช่วยได้เยอะ
ใช่
เหมือนอย่างพี่พูดให้ พี่ไลฟ์พี่มีไลฟ์สดใช่ไหมครับพี่มีไลฟ์ให้แฟนเพจ
ไลฟ์สดทางไหนครับ
ไลฟ์สดใน Facebook ที่เพจ Cactus Mania Nursery เลยครับมีไลฟ์ เรื่อยๆให้ความรู้แล้วก็ เหมือนกับถ่ายทอดมุมมอง
อืม
แนวคิดในการทำไม้อะไรต่างๆอย่างผมก็เคยพูดว่า ให้ความสำคัญในการเลี้ยงต้นไม้ให้สวยให้แข็งแรงให้เลี้ยงง่ายอันดับหนึ่งเลยคือโรงเรือนคือสถานที่เลี้ยงให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเลย
อืม ใช่มันจริงจริงมาก
หลังจากนั้นให้ความสำคัญกับการ ฝึกการรดน้ำก่อน ฝึกการรดน้ำอันเป็นอันดับ2มีโรงเรือนที่ดีแล้วต้องรดน้ำให้เป็น
อื
อันดับ2
ม
แต่ส่วนใหญ่คนชอบไปโฟกัสเรื่องอะไรดิน
ใช่
พอปลูกซื้อไม้มาต้นหนึ่งปุ๊บ
ดินต้องเทพอ่ะ
ต้องดินเทพก่อน
ดินเทพ
แต่ความจริงแล้วถ้าดินเทพแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีโรงเรือนแล้วก็รดน้ำไม่เป็นไม้ตาย
อ๋
เพราะฉะนั้นเอาสถานที่เลี้ยงก่อนแล้วก็หัดรดน้ำให้เป็นก่อน
อ ดินนะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะคือในช่วงแรกๆครับในช่วงที่ต้องบอกว่าเราเคยผ่านจุดของเริ่มต้นมาก่อนแต่ก็ไปเจอแบบเราก็รู้สึกว่าเรามีหลายๆสูตรเนาะ หลายๆอาจารย์มากเขาก็บอกว่า
หลายๆอาจารย์มาก
เราจะต้องมีตัวโน้นตัวนี้หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์วิคูไลท์ โหเยอะอะส่วนผสมแม่งเยอะมาก
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันพี่เอง
เราก็อัดเลยอัด
ใช่
อัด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 
ใช่พี่เองก็เป็นเหมือนกันตอนเริ่มเลี้ยงใหม่ๆก็คือดิ้นรนอ่ะยิ่งอยู่บ้านนอกยิ่งหาซื้อยากเลยนะหินภูเขาไฟเอ่ย เพอร์ไลท์เอ่ย vermiculite เอ่ยหาซื้อโคตรยากเลยแต่ก็ดิ้นรนนะ
ใช่
ดิ้นรนหาดินมาหาอะไรมาผสมสุดท้ายไม้ตายไม่ตายเพราะว่าสถานที่เลี้ยงไม่เหมาะสมรดน้ำไม่เป็น
ใช่ อ่า
ตายเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วณปัจจุบันพอเราต้องบอกว่าพอเราข้ามพ้น ความช่วงแรกไปก่อน
เขาเรียกว่าลำดับความสำคัญถูก
อ่านั่นแหละ
เริ่มมองว่าอะไรสำคัญกว่ากัน
อ่า
ระหว่างดินโรงเรือนการรดน้ำพอเราลำดับความสำคัญถูกปุ๊บ เราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันต้องมีที่เลี้ยงให้เหมาะสมก่อน
ใช่
รดน้ำให้เป็น
ใช่
เลือกสายพันธุ์ไม้ให้
ให้ถูกกับที่เลี้ยง
ถูก ใช่แล้วเราค่อยมาผสมดินมาคัดเลือกดินทีหลัง
อ่ะ ใช่
แล้วตอนนี้เป็นไงผสมดินง่ายๆเหมือนกัน
ดินก้ามปูผสมทราย ใส่ถ่านนิดนึง
เออ
จบ
ง่ายๆ ไม่ต้องมี
<laughs> แต่ต้องบอกก่อนครับว่า สูตรเนี้ยมันบางทีมันก็ไม่เหมาะกับสถานที่เลี้ยงอื่นๆเพราะว่าสถานที่เลี้ยงแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนแดดแรงบางคนแดดน้อยบางคนชอบรดน้ำบางคนไม่ชอบรดน้ำ
ใช่ ซื้อไม้มาจาก10สวนดินไม่เหมือนกันสักสวนหรอก
อ่า ใช่
แต่ไม้เขาสวยเหมือนกัน ทั้งนั้นเพราะว่าอะไร เพราะ เขามีสถานที่เลี้ยงที่ดีและเขารดน้ำเหมาะกับดินที่เขาใช้
ใช่ ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่ได้ไม้ไปครับเราก็จะมีที่เลี้ยงของเราเองเรารู้นิสัยการรดน้ำของเราเองเราก็ปรับดินให้เหมาะสมกับเรา
อืม
ทดลองไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเจอจุดที่ลงตัวเอง
อืมไปเดินต่อเดี๋ยวอยู่จุดเดิมนะ
เฮ้ยสาระสาระสาระคลิปนี้มีสาระ สาระ สาระดี
สารเลว
<laughs> เนี่ย ให้มึงตบมึงไม่ตบดูนี่กูโดนพี่ขิมตบเลย <laughs> โอเคป่ะต่อ
เดี๋ยวต้อง
อันนี้เดี๋ยวอาเต้อันนี้คือกองทัพตอบูทำไมอยู่ในโรงหวง
อ๋อพอดีจะเอามาใช้ไม่ได้ขายไงถ้าไปวางฝั่งนู้นเดี๋ยวโดนขอซื้อหมดไงแล้วชุดนี้เป็นไม้ที่ซื้อมาต้องบอกว่าเป็นไม้ที่ซื้อมาปกติแล้วจะไม่เป็นคนกราฟไม้เยอะจะกราฟไม้แค่เท่าที่มีตอที่ทำเองได้
อ๋อ อ่ะ
เพราะว่าไม่ได้ขายไม้กราฟเลยส่วนใหญ่จะเป็นไม้กราฟจะทำเพื่อเป็นแม่พันธุ์
อืมอ่ะอันนี้แสดงว่าขุนเตรียมทำแม่พันธุ์
ขุนเตรียมทำเตรียมกราฟเลนต้าเรื่อยๆกราฟจนหมดนี่แหละจะเป็นเลนต้าทั้งหมดเลย
เดี๋ยวนะ ลองแพนกล้องสิ ให้เห็นตอบูทั้งหมดที่เตรียม
อันนี้แบ่งไปเยอะแล้วอันนี้แบ่งไปเยอะแล้วแล้วอยู่ใต้โต๊ะที่กราฟเสร็จแล้วแล้วก็มีโรงนู้นอีกฝั่งนู้นอีก
น่าจะ ปาด
มี
น่าจะสัก
4,000 ต้น
4,000
มี 4,000 ต้นเกินแต่ว่าหมายถึงว่าเราคำนวณว่าเราจะกราฟให้ได้ 4,000 ต้น
บอกเลยว่า ปีหนึ่ง2 ปี ไม่เกิน2 ปีเนอะ
ทำไมเหรอ
น่าจะมีกองทัพแอนต้าไซส์แบบ
อ๋อถ้าจะเลี้ยงให้เป็นไม้ฟอร์มใช่ไหม ถ้าจะเลี้ยงให้เป็นไม้ฟอร์มสวยๆก็สักปีสองปีก็น่าจะมีเยอะๆครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ทำไม้ใหญ่หรอกมันแพง
อ่ะ
ไม้ใหญ่ มันราคาสูงคนเข้าถึงยาก
อ๋อ
สู้เราทำไม้ที่มันเล็กหน่อยแล้วก็ราคาถูกหน่อยแล้วก็ให้ทุกคนได้ซื้อแล้วก็เอาไปเลี้ยงให้โตเองไปดูพัฒนาการเอาเอง
นี่ นี่
ดีกว่า
นี่ นี่
ดีกว่ามานั่ง
ของดี
ดีกว่ามานั่งปั้นไม้แล้วก็ขายต้นเป็นพันเป็นหมื่นแต่มีคนซื้อได้แค่ไม่กี่คน
อืมกระจาย เด็กๆที่น่ารักให้กับทุกๆคนดีกว่าเขาจะได้ทุกคนได้จับได้
คือต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเลี้ยงไม้เพราะเราชอบเพราะเราชอบเรารักต้นไม้และเราก็อยากให้คนอื่นๆมีโอกาสได้เลี้ยงไม้ที่เราชอบเหมือนกัน
อ่ะ แล้วก็มารักเหมือนเรา
ใช่
คือ
แล้วทำยังไงเขาจะ มีโอกาสได้เลี้ยงก็ต้องขายในราคาที
ราคาน่ารักน่ารักหน่อย่
มันซื้อได้ใช่ที่มันน่ารักน่ารักหน่อยก่อนที่จะแกะ
อันนี้สังเกตว่าใช้ตอลิเทโล
ตอลิเทโล
อ่ะ
ชุดนี้เป็นตอลิเทโลเพราะตอนนั้นมีตอลิเทโลเยอะ เป็นตอลิเทโลเยอะ
ทำไมถึงไม่ใช้สามเหลี่ยม
ทำไมถึงไม่ใช้สามเหลี่ยมเคยใช้แล้วตายห่าหมด
มันไม่เข้ากันอะ
มันไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ชอบกันยังไงแต่ว่าใช้แล้วตาย ตายในที่นี้ไม่ใช่ว่ากราฟไม่ติดนะครับหมายถึงว่ากราฟติดแล้วกราฟติดแล้วโตด้วย
อืม อืม
แล้วก็โตขึ้นมาไซส์สักประมาณอย่างนี้เลย
4-5 เซน
5 เซน6 เซนแล้วก็เริ่มแตกหน่อเริ่มแตกหน่อเล็กๆเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
อยู่ดีแห้
ยุบ
งตายคาตอไปเฉยไม่เน่านะแห้งตายเพราะว่าพอหักออกมาดูเนี่ยไอ้ตรงกลางกลวงหมดเลยไส้ตรงกลางที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงเสียหมดเลย
เอา
เสียหมดเลย
อืม
คาดว่าน่าจะส่งแรงไป
อ้าว
หมายถึงว่าตัว
ท่อไหมเหรอ
ท่ออารมณ์เหมือน
ท่อไหม
นึกภาพเหมือนอารมณ์เรามีสายยางเล็กๆอยู่แล้วเราก็เอาไปตอกไอ้ท่อประปาใหญ่
อ่ะ
แล้วพอเราปล่อยน้ำไปท่อประปาเข้าไป สายยางเราระเบิด
อ๋อ
สายยางคือท่อน้ำเลี้ยงหัวเลนต้า
อ่ะ
ส่วนไอ้ตอสามเหลี่ยมคือท่อประปา
อ่ะ
แล้วคงอารมณ์แบบนั้นแหละท่อระเบิด
ทนมันทนไม่ไหว
มันทนไม่ไหว
อืมเออก็
ท่อน้ำเลี้ยงเสียไปหมดเลย ก็เลยแห้งตายคาตอทีนี้
หมายถึงพวกแมมทั้งหมดอ่ะ
ไม่ทั้งหมด เฉพาะไอ้ตัวนี้เฉพาะไอ้เลนต้าเนี่ย แมมตัวอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสามเหลี่ยมนะ
อืม
แต่เลนต้าเนี่ยมีปัญหาเพราะว่า กราฟไปเกือบ100เหมือนกัน
อืม
สุดท้าย ตายหมดเลย
ไม่โอเค
ไม่โอเคก็เลยมากราฟต่อพวกลิเทโลตอบูตอหนามดำหนามดำมีแต่หนามดำ ให้เพื่อนเอาไป เลี้ยงให้ตอนนี้หมดแล้วอยู่กับพี่คิว
อ่ะ
แม่พันธุ์ที่เป็นหนามดำที่เป็นตอบูส่วนใหญ่ตอนรุ่นนั้น
พี่คิวหน้าบาน
ตอนนี้อยู่กับพี่คิวหน้าบานฟาร์ม
<laughs>
ให้ไปช่วยขยายพันธุ์ ตอนนี้ที่อยู่ที่สวนก็เลยจะเหลือแค่ตอบูกับลิเทโลใช่
โอ้ ลิเทโลกับตอบู อืม
พอดีกับจังหวะที่
นี่ก็น่าสนใจนะ
พอดีกับจังหวะที่ได้ตอลิเทโลปีที่แล้วปีที่แล้วปีก่อนนู้นอีก ได้ตอลิเทโลเพาะเมล็ดมาเยอะ
อ๋อ
ได้ pot มาไม่ได้เพาะเองหรอกซื้อ pot ที่เพาะเมล็ดมาแล้วก็เนี่ยเป็นตอลิเทโลเพาะเมล็ด
โอ้
แต่อย่างเงี้ยเวลา graft ด้วยโคนมันเล็กใช่ป่ะโคนมันเล็กเดี๋ยวพอหัวมันโตปุ๊บเดี๋ยวมันล้ม
อ่ะ
แล้วก็จะตัดลงตัดให้มันสั้นลงตัดมาครึ่งนึง
ตัดครึ่ง ปั๊บ
ตัดประมาณครึ่งนึงแล้วก็ไปปลูกใหม่มันก็จะไม่ล้ม
อืม อ่า แล้วก็ข้างล่างแล้วก็ให้มันแตกหน่อ
ใช่แล้วเก็บ
แล้วก็เอาไปใช้ได้อีก
ถูกต้อง
เออเนี่ยมันเป็นวิถีบูชิโด
<laughs> มันก็ยังไม่
อันนี้ก็เป็น
ปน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 กันมั่วไปหมดเลย
ไม้ชอบ
เป็นไม้ชอบ
ดีกว่าไม้ชอบ
เป็นไม้ชอบเป็นไม้เก็บเป็นไม้
อืม
สะสม
โซนนี้ไม่ขาย
สะสมไม่ขายนั่นแหละแต่ว่ายังทำใจไม่ได้
อ่ะ อ๋อไม่ขายให้แจก
สะสมไว้ขายนั่นแหละ
<laughs>
สะสมไว้ดูด้วยไว้ขายด้วยเดี๋ยววัน
ก็สะสมไปแล้วค่อยๆทำจำนวนแล้วค่อยๆขาย
ค่อยๆทำ คือไม้ทุกตัวที่เอาเข้ามาเพราะว่าช
อืม
อบแล้วก็คิดว่าจะทำจำนวนเพื่อขายแต่ด้วยความที่พอเอาไปจริงๆแล้วเราไม่สามารถทำไม้ทุกตัวได้
อืม
เพราะกำลังเราไม่ถึง
กำลังคน
เรา กำลังคนกำลังเวลาทุกอย่างมันไม่ถึงเราต้องเลือกไม้แค่ไม่กี่ตัวที่ทำได้
อืม
เพราะฉะนั้นบางตัว
คือเราต้องมีเมนไว้บ้างที่เราทำเยอะๆจริง
ใช่ เราจะไปทำ ไม้เป็นร้อยชนิดมันไม่ไหว
ๆใช่ใช่จริง
ก็เลยต้องเลือกทำแค่บางชนิดอย่างเช่นตอนที่ผ่านมาคือเลือกทำยิมโนก็ทำยิมโนไปเลยเยอะๆเลย
ๆอืม
แต่พวกที่ไม่ได้อย่างเลนต้าก็ไม่ได้ทำ 3-4 ปีที่แล้วเลนต้าคือเลี้ยงเป็นกอไว้ที่สวยแต่ไม่ได้ทำจำนวนเลย
เพิ่งมาเริ่ม
เพิ่งมาเริ่มทำจำนวนเมื่อ อันนี้มันปีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
64
60เพื่อตอนปี62
อ๋อเพิ่งมากัดฟัน
กัดฟันระเบิดกอแต่ตรงนั้นจะเห็นที่มันเป็นต้นแท่งๆก่อนหน้านี้มันเป็นกอ
อ๋อไอ้ข้างหลังนู้นไอ้ข้างหลังนู้น
ก่อนหน้านั้นเป็นกอสวยมาก
อ๋อ
มันเป็นกอสวยมากแล้วก็กัดฟันตอนปี62กัดฟันระเบิดกอแล้วก็กราฟส่วนหนึ่งชำส่วนหนึ่ง
อืม แสดงว่าต้องกลับไปกัดฟันบ้างแล้วล่ะ
เพื่อทำจำนวน
เดี๋ยว แลนต้ากอที่สวนของเรา PPS Garden จะโดนกัดฟัน
ระเบิด เดี๋ยวจะคอยดูว่าจะกล้าทำจริงหรือเปล่า
ระเบิด เดี๋ยวจะระเบิดโชว์ในเพจเราจะไลฟ์สดระเบิดกอนั้นให้ดู
กอที่สวยที่สุด
ใช่ถามว่ากอที่สวยสุดได้มาจากไหนครับนี่
<laughs>
ให้มาแล้วก็
จริงๆให้ไปไม่ได้ต้นใหญ่
เลี้ยง ใช่
ถึงบอกว่าขายไม้ต้นเล็กๆให้ไปเลี้ยงเอาเองแล้วรู้สึกภูมิใจไหมที่เลี้ยงได้กอใหญ่สวยๆภูมิใจจนไม่กล้าแกะละ
จน ไม่กล้าระเบิดอะ
มันก็ไม่กล้าระเบิดเพราะมันสวย
แล้วเราก็แบบเนี่ยตอนนี้มีคนกรอกหูเราอยู่ว่าเต้ยมึงต้องกัดฟันนะ
เฮ้ยถ้ามันตายล่ะเฮ้ยเต้ยถ้ามันตายล่ะ เฮ้ยมันเหลือต้นเดียวกอใหญ่แล้วถ้ามันตายล่ะเต้ย
<laughs> เนี่ยดูดิ
มันคือจบนะเว้ย
เนี่ยเพราะฉะนั้น
<laughs>
เร็วๆนี้รอดูได้เลยครับ สัญญาแล้วเราจะไลฟ์สดให้ดูในเพจ
ไลฟ์สดระเบิดกอสวย
เราจะระเบิดกอที่สวยที่สุดในสวน
นี่ก็เป็นพวกอาริโอนี่ก็เลี้ยงได้ไม่สวยนะ
สวยดิเนี่ย
เฮ้ยถ้าดูดีๆ
เฮ้ยคอนี้สวยอยู
คือถ้าดู
่
เผินๆมันอาจจะสวยแต่ถ้าดูดีๆทุกต้นมีริ้วรอยของโรคของแมลง คือแม่งเจอทุกปีอ่ะ
มัน เลี้ยงอ่ะมันก็เราใช้คำว่าธรรมชาติดีกว่าเราจะเลี้ยงให้มันแบบกริบกริบ
คือส่วนตัวเข้าใจธรรมชาติของไม้เข้าใจว่าไม้แก่มันต้องมีริ้วรอย
ริ้วรอยมีตำหนิหน่อยใช่
มีตำหนิ ผ่านร่องรอยของโรคของแมลงมาแต่เลี้ยงให้สวยไม่ได้ในที่นี้หมายความว่าเลี้ยงให้ขายอ่ะ
ใช่
ไม้มีตำหนิคนไม่ชอบ
อ๋อ
ก็เลยเป็นคนที่เลี้ยงอาริโอขายไม่ค่อยได้เพราะว่าเลี้ยงแล้วเกิดตำหนิเยอะ
อื ม อืม
แต่ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสเรื่องตำหนิมันหรอกเพราะเราเลี้ยงเราชอบมันเรามองถึงความเก๋าพี่เป็นคนเลี้ยงไม้ชอบมองไม้เก๋าอ่ะ ชอบมองไม้แบบ
หมายอายุ
พวกนั้นอ่ะอย่างนั้น
อืม
อ่ะไม้อย่างพวกแบบ ที่คนเขาไม่มองกันอ่ะเฟอร์โลพวกหนามโหดๆพวกทรงแปลกๆที่มันดูเก๋าๆอ่ะ
อ่า ชอบของแปลก
ใช่ชอบของไม่เชิงแปลกหรอกหมายถึง
อ่า
ชอบ เขาเรียกว่าอะไร story ของมันในตัวมันไม้ที่มีอายุเยอะๆ
อ่า เฮ้ยจริงๆอ่ะกระบองเพชรทุกต้นมี story ของมันนะ ถ้าเราเข้าถูกจุดนะครับต้องใช้คำว่าเข้าถูกจุด
ไม่ใช่ story ว่า ต้นนี้ลูกต้นนี้อะไรอย่างนี้นะ story แบบนั้นคือการตลาด
อ่า
story ที่พูดถึงหมายถึงว่า ตัวมันตัวตนของมันอายุของมัน
ใช่
เรื่องราวของต้นมันเนี่ยเรื่องราวของสายพันธุ์ของสปีชีส์
อ่า เฮ้ยมันมี
นี่
เราอยากได้อะไร story เอ้ยจริงๆ story พวกเนี้ยมันโอเคมากนะถ้าเราเข้าไปเรียนรู้มันอ่ะ มันลึกซึ้งอ่ะ
จริงๆก็เคยคิดอยากทำคอนเทนต์ เขาเรียกว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการให้ความรู้ของ สายพันธุ์ไม้แต่ละชนิดเช่นพวกแหล่งกำเนิด
อ่า
อะไรพวกเนี้ยนึกออกไหม
อ่า
ทุกคนก็อยากรู้แหละพี่ว่าทุกคนอยากรู้
อ่า
แต่ก็ยังไม่มีเวลาก็ฝาก PPS ไปลองทำดู
โอ้โห
เราอาจจะแบบเนี่ยต้นไม้ต้นนี้อันนี้ชื่ออะไรไปลืมมันลีตูพวกฟัมพวกลีตูซุสพวกเนี้ย
อ่า
เราอาจจะให้ความรู้เรื่องแหล่งกำเนิดว่า แหล่งกำเนิดจริงๆมันอยู่จาก ประเทศอะไร
อ่า
ทวีปอะไร
อ่า
สภาพอากาศ
อเมริกา
สภาพอากาศที่มันอยู่เป็นยังไง
อืม
มันจะทำให้คนที่เลี้ยงไม้เข้าใจไม้มากขึ้นแล้วก็เลี้ยงไม้ได้ง่ายขึ้น
ได้อย่างลึกซึ้งขึ้นใช่ไหมอ๋อเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหาสาระบ้างไง
อ่าน่าสนใจ เออ มีสาระดีเยอะๆหน่อยเพราะคนเดี๋ยวนี้เขาชอบสาระดีกันเออ
แต่ว่าพี่เห็นคนชอบสารแหนเหมือนกันนะโดยเฉพาะเพจหน้าบานฟาร์ม
เฮ้ย หน้าบ้านฟาร์มนี่ของใครเหรอ
พี่ของคุณจักรีชอบเสียง อันนี้ห้ามตัดนะ
<laughs> เรา เรา อันนี้
ขอด่าผ่านเพจนี้ไปเลยผ่าน PPS ไปเลยไอ้เพจนี้แม่งชอบเรื่องสาระแนสาระไม่เท่าไหร่
ใครอยากได้ความบันเทิงผมบอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ บันเทิงมากเกี่ยวกับวงการกระบองเพชรนี่บอกเลยเพจหน้าบานนี่ของดี ของดีเออ
ของดี ของดีไม่มี
ของดี <laughs> โอเคครับ
ก็
ยังไงพี่ขิมฝากอะไรหน่อยอยากฝากอะไรเอาเลย
ฝากอะไรดี
ฝากเพจฝากอะไรก็เอาเลยฮะ
ฝากเพจแล้วกันฝากเพจแล้วกันเพจ Cactus Mania นะครับ Nursery นะครับก็ติดตามเพจได้แล้วก็ ตอนนี้ผมก็พยายามออกมาไลฟ์สดเพื่อที่จะเรียกว่าแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ต่างๆแต่ไม่เน้นขายนะ เพราะว่างานที่สวนตึงมือมากไม่ได้ขายออนไลน์มา น่าจะ4 ปีแล้ว
โอ้
ไม่ได้ขายออนไลน์มา4 ปีแล้วเพราะว่าตอนนี้งานที่สวนเยอะครับแล้วก็ไม่ได้มีเวลามานั่ง
แพ็คของ
ขายออนไลน์แล้วก็แพ็คของให้
อืม
ก็หลายๆคนก็อยากได้ไม้
แต่เราไม่ขาย
ก็ ต้องเจอกันตามงานแฟร์นะครับงานแฟร์ต่างๆในช่วงนี้โควิดงานแฟร์ก็เลื่อนกันหมดนะครับ
อืม
ฝากงาน
ได้
แฟร์ต่างๆฝากงานแฟร์ทั้งงาน
อ่ะ
Cactus and Succulent Fair นะครับเป็นงานใหญ่ของประเทศไทยเลย
อ่ะ อ่ะ
ครั้งต่อไปนี่เห็นว่าจัดที่ไบเทค งานใหญ่มากครับบูธน่าจะพันบูธนะ
ปา ด
พันบูธนะจัดที่ไบเทคแต่ไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดเป็นยังไง
อ่ะ
งานที่2ก็เช่นงาน Cactus Farmer
อ่ะ
Cactus Farmer Market งานนี้เป็นงานที่ ส่วนใหญ่เป็นชาวสวนอย่างผมอย่างน้องเต้ยยังไม่เคยไปออกแต่ก็คือถือว่าเป็นชาวสวนเหมือนกันทำไม้เองไปออกขายไม้ทั้งราคาส่งด้วยปลีกด้วยแต่ที่สำคัญคืองานนี้จำกัดราคา
อืม อืม
ไม่เกิน 1,000 บาท
ปาด
ถ้าคุณเดินไปในงานเจอไม้ไม่ว่าต้นจะใหญ่แค่ไหนสวยแค่ไหนเทพแค่ไหน ควักเงินพันจ่ายเอาไม้กลับบ้าน
อ่ะ
แล้วก็ยังมีงานเล็กๆอื่นๆ
พลาดไม่ได้นะพลาดไม่ได้นะ
อีกหลายงาน
ใครเป็นคอกระบองเพชรนะครับ
ติดตามเอา ใช่ครับ
อย่าลืมอย่าพลาดหนูแนะนำเลยอย่าพลาดโอเคขอบคุณพี่ขิมมากคร
ครับโกสวัสดีคัรับสวัส
บ แล้วก็
ดี
สวัสดีทุกๆคนนะครับที่มาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม สวัสดีครับ
Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ อะไรนะ
Cactus Mania Nursery
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับสำหรับ EP 3แล้วก็จบลงเท่านี้ EP ต่อไปเราจะไปที่ไหน รอติดตามดูกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายเฮ้ see you bye.